โอเคนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมคลิปนี้อยู่กับ Versace เหมือนเดิมนะครับ โอเคทีนี้มีเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมหลายคนนะครับผมที่มาขอให้ทำเป็น คลิปนะครับผมเกี่ยวกับการปล่อยบอทนะครับผมใน RAN MOVE นะครับเพราะว่าบางท่านนี่ก็แบบว่าอาจจะแบบ มาเล่นหลายจอนะครับผมทำตัวเพื่อที่จะเอามาฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือผมบอกก่อนว่าผม ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสายฟาร์มมากเพราะว่าผมไม่ใช่สายฟาร์มนะครับแต่ทีนี้ผมก็เลยพยายามเนี่ยไปหาข้อมูลแล้วก็เอามาบอกวิธีเพื่อนๆแล้วกันนะครับผมตรงไหนผิดถูกขออภัยด้วยนะครับผม โอเคมาเริ่มกันเลยครับก็วิธีการปล่อยบอทนะครับคืออันนี้คือผมมีแค่2 ID นะเพราะว่าอีกตัวหมัดเนี่ยนะครับผมเพิ่งผมไปซื้อมาจริงๆซื้อมาสักพักใหญ่แล้วแหละนะครับผม นะครับแต่ว่า พอดี มีเพื่อนๆขอให้ทำคลิปตรงปล่อยบอทมานะครับผมก็เลยโอเคได้เข้าตัวมานะครับผม โอเคนะครับทีนี้เรามาดู ผมมาพูดถึงเรื่องจอก่อนคือเวลาเราเปิดจอมาเนี่ยนะครับมันจะมี2จอใครจะมี3ใครจะมี4ก็อันนั้นก็แล้วแต่นะครับผม คือเซิร์ฟ RAN MOVE เนี่ยนะครับผมเวลาเรากดปล่อยบอทเนี่ยนะครับผมหรือว่าเป็น auto skill เนี่ยนะครับก็จะกด F5 นะครับตัวอย่างเดี๋ยวผมลองกด F5 แต่ว่า ในหลักในที่นี้เนี่ยนะครับผม ก่อนที่เราจะกด F5 เนี่ยเรามาดู skill เราก่อนนะครับ F1 นะครับ skill F1 ก็คือจะเอาเป็น skill หมู่ที่เราเอาไว้แบบเอาไว้ให้จะให้มันโจมตีมอนนะครับแล้วก็ F2 นะครับ F2 ให้เราเอา skill ออกนะครับ ประมาณนี้นะครับแค่นี้เลยนะครับ buff ไม่ต้องไปใส่นะ นะครับเดี๋ยวแม่งยืน buff ทั้งวันอีกซวยอีกนะครับไม่ได้ตีมอนอีกนะครับผมโอเคนะครับเป็น F1 ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทดลองกด F5 ให้ดูนะครับผมกด F5 นะครับ มันก็จะไล่ skill นะครับ F1 เนี่ยช่องที่เราเรียงไว้เนี่ยนะครับ นะครับ ผมไม่ได้เปิดหมา อิ่มเสมอผมเปิดหมาอิ่มเสมอนะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะไล่ skill ให้เลยนะครับมันก็จะตีอยู่อย่างเงี้ยนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมหยุดก่อน โอเคผมกด F5 ปิดละนะครับมันก็จะหยุดตีนะครับผม โอเคทีนี้เราเปิด2จอนะครับผม เปิด2จอปุ๊บเนี่ยนะครับอย่างเช่นผมเอาจอไว้แบบนี้ก่อนนะครับผมเอาตัวหมัดมากด F5 นะครับตัวหมัดก็จะตีมอนปกตินะครับ ผมเอาตัวนูมาเปิด F5 ก็ตีมอนปกติ นะครับผมแต่สังเกตไหมว่าหมัดมันไม่ตีเห็นไหมครับคือหมัดมันไม่ตีนะครับผมสาเหตุแค่นี้ครับคือผมแนะนำว่าใครจะปล่อยบอทเนี่ยนะครับผมเราอะควรที่จะจัดหน้าจอจัดสรรหน้าจอก่อนนะครับเอามาเรียงกันก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้นะเอามาซ้อนกันแบบเนี้ย นะครับผม โอเคและตัวบอทเนี่ยควรมี สัตว์เลี้ยงไว้ด้วยนะครับผมนะครับแล้วแต่ว่าใครจะเปิดเป็นอย่างผมอย่างเงี้ยถ้าเกิดตัวหลักผมอย่างเงี้ยมันของมันบวก10อย่างเงี้ยนะครับ มีทั้งชุดทับอะไรเงี้ยผมก็จะเปิดสถิตนิรันดร์ไว้นะครับ หรือว่าจะเอาเป็นเปิดโปรบอทแลนนิวตัวนี้ก็ได้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะได้แค่จอเดียวนะครับถ้าเกิดเปิดบอทอะนะครับผมก็เลยตั้งเป็นอิ่มเสมอไว้อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าของมันเป็นแบบ ของเช่าหรือว่า ของที่แบบว่าราคาไม่สูงมากหรือว่าอะไรอ่ะอย่างบางคนก็ใส่บวก7อย่างบางคนก็ใส่แค่บวก5อะไรอย่างเงี้ย นะครับผมก็เปิดเป็นแบบร่ำรวยนะครับเก็บเงินฟาร์มเงินก็ได้นะครับแล้วก็อิ่มเสมอเอาไว้ให้มันปั๊มยาก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าใครจะเอาเป็นขุดแร่อะไรแล้วแต่อันนี้แล้วแต่บุคคลแล้วกันนะครับ ครับ ทีนี้พอเราเอาจอมาซ้อนกันเสร็จใช่ไหมครับพอเราจอมาซ้อนกันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็ให้เราเปิด F5 จอแรกไล่มาเรื่อยๆเลยครับผมใครจะมี 4-5 จอแล้วแต่นะครับกด F5 ก็ตีนะครับตัวธนูเราก็เปิด F5 ก็ตีแต่เราควรเอาเมาส์เนี่ยนะครับให้มันทับซ้อนกันกับจออื่นๆนะครับผม อย่างเช่นถ้าเกิดผมเอาจอออกมาตรงนี้นะครับสังเกตไหมเมาส์ผมมันจะไม่ได้อยู่ในขอบของตัวหมัดตัวหมัดมันจะไม่ตีเห็นไหมครับแต่ตัวนูยังตีอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดผมขยับเมาส์เข้ามาในจอหมัดดูนะครับ หมัดมันก็จะออก skill นะครับแบบนี้นะครับผมวิธีการปล่อยบอทนะครับส่วนใคร on มา 3-4 จอก็แล้วแต่ก็ให้คนเนี่ยเขาตัวหนึ่งเปิด skill เก็บเงินตัวหนึ่งเปิด skill เก็บแร่เราตัวที่3เราเดินเก็บกล่อง เดินเก็บของอะไรเงี้ยก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแต่ว่าวิธีปล่อยบอทคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผิดถูกไงขออภัยด้วยนะผมไม่เคยฟาร์มนะครับผมแต่ว่าผมหาข้อมูลมาให้แล้วกันนะครับผมโอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม นะครับผมโอเคงั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ